มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายอำเภอเมียวดีเมียนมาประกาศเคอร์ฟิวหลังโควิดระบาดหนักค่ะ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 นายเพียวส่อโกโก นายอำเภอเมียวดี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ เซ็นประกาศคำสั่งภายใต้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่อนุญาตให้ประชาชนออกนอกบ้านตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาไม่ว่าจะเดี่ยวหรือกลุ่ม เว้นแต่ว่าได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ ทางนี้เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ที่กำลังระบาดอยู่ในเมียนมาขณะนี้ค่ะ นายเพียวซอโกโก นายอำเภอเมียวดี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ เปิดเผยว่า ฝ่ายปกครองทั่วไปอำเภอเมียวดี อาศัยอำนาจตามประกาศภาวะฉุกเฉิน มาตรา 144 ลงวันที่ 14 กันยายน 2563 1. จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่เริ่มระบาดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2563 ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย สภาพความเป็นอยู่และทำให้เกิดการเสียชีวิตของราษฎรนะคะ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอำเภอเมียวดีจึงมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และการรักษาผู้ป่วยกรณีพิเศษค่ะ 2. เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และการรักษาผู้ป่วยในสภาวะฉุกเฉิน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อำเภอเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง จึงห้ามราษฎรออกจากเคหสถานตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่ม ยกเว้นได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้อง หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ 3. ประกาศฉบับนี้อาศัยอำนาจตามประกาศภาวะฉุกเฉินมาตรา 145 โดยให้บังคับใช้เป็นระยะเวลา 2 เดือนเริ่มตั้งแต่ 15 กันยายน 2563 เวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ 4. ประกาศฉบับนี้ลงนามและก็ประทับตราเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ